สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูนงเยาว์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ เมื่อไม่มีแสงนะคะ ก็ทำให้เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ เราก็จะมาเรียนรู้ความหมายของแสงกันนะคะ แสงก็คือพลังงานในรูปแบบหนึ่งที่ไม่มีตัวตนนะคะ แต่สามารถทำงานได้ แสงช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ การมองวัตถุนะคะ ในบริเวณที่มีแสงไม่เหมาะสมหรือไม่เพียงพอนะคะ ก็จะทำให้สายตาเนี่ยของเราเนี่ยเป็นอันตรายได้นะคะ ฉะนั้นในการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เราก็จะต้องทำในบริเวณที่มีแสงที่เหมาะสมนะคะ ในการทำกิจกรรมนั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดของแสงนะคะ แหล่งกำเนิดของแสงนั้นนะคะ แบ่งออกได้เป็น2แบบนะคะ ก็คือ 1 แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และ 2 แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นนะคะ จะเกิดจากวัตถุนะคะที่มีแสงสว่างในตัวเองนักเรียนช่วยกันคิดซิว่าวัตถุที่มีแสงสว่างในตัวเองนั้นมีอะไรบ้างคะ คิดออกกันหรือยังนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์จะเป็น ดาวนะคะที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ต่อไป ดาวฤกษ์ค่ะ ดาวฤกษ์จะเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเช่นกันนะคะ และ นักเรียนเห็นไหมรูปอะไรคะ เมื่อเกิดฝนตกนะคะ ก็จะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า แล้วก็เกิดมีแสงฟ้าแลบออกมานะคะ ก็จะมีแสงเกิดขึ้นนะคะ และก็จะมี สัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะมีแสงสว่างในตัวเอง เรียกว่าแมลงตัวนั้นเรียกว่าหิ่งห้อยนะคะ นักเรียนมองเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ 1นะคะ แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียน ช่วยกันคิดซิ 1 2 3 คิดออกหรือยัง นะคะ 1เลยค่ะ เทียนไขนะคะ เมื่อเราจุดเทียนนะคะ ก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปอะไรคะ การก่อไฟค่ะ ก็จะทำให้มีแสงไฟเกิดขึ้นนะคะ หมดหรือยังคะมีอีกไหมคะต่อไปนะคะ ตะเกียงค่ะ ทำให้มีแสงสว่างมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ ประเภทต่อไปนะคะแหล่งกำเนิดที่เกิดจากพลังงานไฟฟ้าแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดจากพลังงานไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ช่วยกันคิดสิคะมีอะไรบ้างเอ่ย คุณครูเฉลยแล้วนะคะอันที่หนึ่งนะคะไฟฉายค่ะ อันต่อไปมองเห็นและต่อไปอะไรคะ โคมไฟค่ะโคมไฟมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะที่บ้านนักเรียนก็คงจะมีเหมือนกันโคมไฟนักเรียนใช้ทำอะไรคะอ่านหนังสือนะคะสามารถทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนนะคะ อันสุดท้ายนะคะ หลอดไฟค่ะหลอดไฟก็จะมีหลายๆรูปแบบเหมือนกันนะคะเป็นแสงสว่างที่อยู่ในบ้านของเรานะคะหลอดไฟทำให้เรามองเห็นแสงสว่างได้นะคะในตอนกลางคืนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะการเรียนรู้เรื่องแสงวันนี้นะคะนักเรียนได้ทราบความหมายของแสงนะคะและแหล่งกำเนิดของแสงแล้วนะคะคุณครูอยากฝากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูสอนในวันนี้นะคะแล้วคลิปต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนไปทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ